สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวเคสกันน้ำของ xiaomi yi Sport Camera นะครับ กล้องของเจ้าเคสกันน้ำเนี่ยจะมาเป็นลักษณะอย่างนี้เลยมีคำว่า YI อยู่ด้านหน้านะฮะลักษณะจะคล้ายๆกับ กล่องของเจ้าตัวกล้องเบสิก พอเราเปิดเข้ามาเนี่ย กล้องจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นสีใสๆ เนี่ยครับกล้องของแท้นะครับจะมีคำว่า YI อยู่ด้านบนนะครับแล้วสีจะเป็นลักษณะนี้เลยในตอนนี้มีสีเดียว คราวนี้เวลาเราเปิด เราก็มาดูกันนะครับวิธีเปิดอย่างนี้ครับขึ้นมา แล้วเราก็เปิดตรงนี้ออก นี่นะครับเห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นยางๆเป็นซีลกันน้ำไม่ให้น้ำเข้าไปใน กรอบกันน้ำของเรานะครับ ถ้าเป็นเจ้าเคสของแท้เนี่ย ตรงเลนนะครับจะเป็นกลมๆเนี่ยจะไม่ถ่ายแล้วไม่ติดอะไรดำๆคราวนี้เราก็ลองใส่เข้าไปดู ใส่ปั๊บเวลาเราปิด ก็ง่ายๆครับปิดเหมือนเดิม เอาตัวตรงนี้เกี่ยวกับตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ดันปิดลงมา อย่างนี้เลย ดังแก๊กนะครับแปลว่าใช้ได้แล้ว ก็ลองมาเปิด คราวนี้ก็ลงน้ำได้แล้ว แล้วทีนี้ เขาจะแถมเจ้าตัวนี้มา เจ้าตัวนี้เอาไว้ใช้ทำไม เอาไว้ใช้เสียบกับไม้เซลฟี่ของเรานะครับก็จะเสียบเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ใส่ จะเห็นนะครับเนี่ยเจ้าตัวตูดสีดำๆเนี่ยครับกับ ตูดของเจ้าตัวกล้องเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนกันเลยเลยใช้ไม้เซลฟี่ของเราใส่ได้ เราก็มาหมุนให้แน่น นี่นะครับดูตามรูเราก็เสียบเข้าไป หมุนเข้าไป ครับแค่นี้เองเรียบร้อยแล้วแล้วเวลา ท่านไหนนะครับจะใส่กับไม้เซลฟี่หรือทุ่นลอยน้ำก็ใส่กับตรงนี้เลยนะครับเหมือนตูดกล้องปกติทั่วไปเลย ครับสวัสดีครับ